มันเป็นขี้เลนครับ ถ้ารถมานี่ติดแน่นอนเลยนี่ครับ ต้นไม้ครับ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ประมาณ สวัสดีครับ มื้อนี้เขยร้อยเอ็ดพาเลาะครับ เดี๋ยวจะมาพามานาครับ นาเพิ่งฝนมันตกไปได้ 2 มื้อแล้ว 2 วัน 2 คืนครับ หม่องอื่นเขาน้ำท่วม แต่ว่าบ่รู้ว่านาเขยร้อยเอ็ดสิมีน้ำบ่ เดี๋ยวพามาเลาะชมกันนำกันครับ เดี๋ยวพาไปเลยครับ ไปกันเลย ไปครับ เขยร้อยเอ็ดสิพาเลาะครับ เขยร้อยเอ็ดพาเลาะ พาเลาะไฮ่เลาะนาครับ บรรยากาศฝนตกมา 2 มื้อแล้ว ไปเบิ่งว่าน้ำอยู่ในนามันสิเป็นจั่งใด สิมีน้ำบ่ครับ มีน้ำไว้หว่านปุ๋ยหว่านข้าวบ่ พายุเข้า 2 มื้อ บางพื้นที่กะน้ำท่วมครับ เอารถเข้ามาบ่ได้เด้นี่ครับ รถเข้ามานี่จมแท้ บ่ได้กลับบ้านครับ ได้นอนอยู่นี่แหละครับ เพราะว่าถนนมันเป็นตมครับ เป็นขี้ตมขี้เลนครับ ฝนตก 2 มื้อ 2 คืน แต่เฮาบ่รู้ว่าอยู่ในโคกหนองนาเฮาสิมีน้ำบ่ พาทุกๆคนมาเบิ่งครับ มาดูครับ ใกล้จะถึงแล้ว เบิ่งหน้าสวนครับ เบิ่งน้ำนี่ครับพุ้นน่ะ ถ้ารถมานี่ติดแน่นอนเลยนี่ครับ บ่สามารถไปได้ครับพุ้นน่ะ โอ้ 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 พุ้นน่ะ โอ้ สุดยอดเลยครับ ต้นไม้ครับ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ประมาณ 4 ปีครับ เบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งครับพุ้นน่ะ โตแล้วครับ อันนี้เป็นไม้สัก มีไม้พะยูง ไม้แดง ไม้ประดู่ครับ ไม้มะค่าครับ สวนป่าครับ สวนป่าเล็กๆครับ ถึงทางเข้าแล้ว เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับ นี่ครับ โคกหนองนาเขยร้อยเอ็ดครับ พาไปชมบรรยากาศดีๆครับ มาเบิ่งว่าฝนตก 2 มื้อมันสิมีน้ำบ่ครับ อันนี้เป็นสวนป่าเล็กๆครับ สวนป่าครับ พื้นที่ประมาณจักงานหนึ่งครับ น้ำจะมีบ่น้อนี่เนาะ ฝนตก 2 มื้อ 2 คืน เดี๋ยวผมพามาเบิ่งน้ำว่าน้ำจะมีบ่ครับ หม่องอื่นเขาเจ้าน้ำท่วมครับ แต่เฮาก็บ่รู้ว่าเฮาสิมีบ่ เบิ่งครับเบิ่ง ว้าวว้าวว้าว เบิ่งครับเบิ่งพุ้นน่ะ ว้าวว้าวว้าว เบิ่งพี่น้องพุ้นน่ะ อู้ น้ำพุ้นน่ะ อู้ย พุ้นน่ะ น้ำมาแล้วครับ น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้วครับ น้ำมาแล้วพุ้นน่ะ โอ้ย ดีใจหลายครับ ดีใจหลาย ชาวนาดีใจหลาย เห็นป่ะครับ น้ำมาแล้วครับ ข้าวได้น้ำครับ คนก็ดีใจคือกันครับ พาออกมาเบิ่งน้ำครับ อันนี้เป็นท่อครับ เป็นท่อน้ำล้น สามารถโยกได้ครับ โยกซ้ายโยกขวาได้ เฮาต้องการน้ำให้มันอยู่ระดับใด เฮาโยก โยกแล้วให้มันล้นออกมาได้ครับ ล้นไหลลงสระครับ ครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับพื้นที่นาของแต่ละคนได้เด้อครับเด้อ นี่ครับ เป็นท่อน้ำล้น สามารถโยกได้ซ้ายขวาครับ เฮาอยากได้น้ำระดับใด เฮาก็โยกเอา โยกเอาครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูเก็บบรรยากาศครับ เก็บบรรยากาศน้ำครับ อันนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับ อุโมงค์ต้นไม้ครับ คันนาทองคำ ว้าวว้าวว้าว เบิ่งบรรยากาศครับ พุ้นน่ะ เห็นบ่ครับ เป็นร่มเป็นอุโมงค์ให้แล้ว พุ้นน่ะ เบิ่งครับ ผมสิพามาเบิ่งว่าท่อน้ำล้น มันมีน้ำไหลบ่ครับ น้ำมันมีเยอะไหม อันนี้เป็นไผ่ซางนวลครับ 3 6 มีอยู่ 6 กรัมแล้วครับ กำลังงามครับ ไผ่ซางนวลกำลังงามเลยครับพุ่นนะ ขึ้นมาอีกหน่อหนึ่งแล้วครับ นี่ครับ นี่ไง นี่ครับ โอ้ สวยสุดๆเลยครับ ไผ่ใช้ลำ เอาไปใส่ลำครับ ดูน้ำ ว้าวว้าวว้าว น้ำมาแล้วครับ น้ำมาแล้ว เห็นไหมครับพุ่นนะ น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้วครับ ครับ อันนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้สักครับ อุโมงค์ต้นไม้ต้นสักครับ 4 ปีครับ เบิ้งนะครับพุ่นนะ ต้นใหญ่แล้ว ใกล้จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ให้แล้ว บรรยากาศสุดๆครับ นี่เป็นสระครับ เดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งน้ำครับ น้ำอยู่ในคลอง เมื่อก่อนมันบ่มีเด้ครับ เมื่อก่อนประมาณ3 มื้อที่แล้ว น้ำอยู่ในคลองนี่บ่มี มันแห้งเลยครับ แต่ว่าฝนตกมาประมาณ2 คืนแล้ว 2 วัน 2 คืน แต่มันก็ตกบ่แห้งปานใด เฮาบ่รู้ว่าน้ำมันสิมีหลายบ่ครับ เดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งพี่น้อง ไปชมบรรยากาศน้ำในคลองนำกัน ปกติมันบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ แต่เฮามาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ เบิ่งครับ เห็นบ่ครับพุ่นน่ะ โอ้ น้ำไหลแล้วครับ น้ำไหลแล้ว น้ำเคิ่งคลองแล้วครับ เนี่ยครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่ง พูดนะ เห็นไหมครับ ปกติน้ำบ่มีเลยเด้ครับ น้ำในคลองนี่สิแห้งบ่มีน้ำเลย เบิ่งครับ ขึ้นมาครึ่งคลองแล้ว ถ้าตกอีกมาจาก 2-3 มื้อนี่สุดยอดอีหลีครับ ให้ชมบรรยากาศโคกหนองนาเขยร้อยเอ็ดครับ บรรยากาศสุดๆครับ ฝนตกมา2 มื้อ 3 มื้อครับ ก่อนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้เขยร้อยเอ็ดด้วยนะครับ เดี๋ยวเขยร้อยเอ็ดสิพาเลาะครับ ถ้าเบิ่งว่า EP หน้าเขยร้อยเอ็ดสิพาเลาะไปไสสำหรับ EP นี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ